สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ Design Talkative รายการที่จะมา Talkative
กับเรื่องเทนๆและเรื่องไทยๆกับพิธีกรคู่หูดูโอนะฮะกับผมอาจารย์แป๋งจอมป่วนปากร้ายใจเหมียวนะครับ
และผมนะอาจารย์ก๊อฟจอมกวนปากดีสีไม่ตกฮะ
อันนี้มันจะชี้เยอะแยะขนาดนี้มันยิ่งยงยอดบัวงามแล้วนะฮะ
ผมดูคุณยิ่งยงนะฮะเขาอยากที่จะโฟกัสสร้างโฟกัสนะอาจารย์แป๋งให้คนสนใจฮะ
มันจะชี้เลยนะชี้นิ้วจะเข้าตาตัวเองแล้วเนี่ย
โอ้โห จะจิ้มตานะฮะ
ทิ่มตาท่านผู้ชมด้วยนะฮะ
ครับ เราสองคนนะฮะก็มา Talkative กับท่านผู้ชมเป็นประจำนะฮะในทุกๆวันเสาร์เวลา
ครับ
19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา
หรือเวลาทุ่มครึ่งนั่นเองนะฮะ
ทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มฮะ <laughs> ทุ่มครึ่ง มันเหมือนกับพวกเด็กที่หัดแปลงพวก 19 นาฬิกาเท่ากับเท่าไหร่นะฮะอาจารย์แปงฮะ
แล้วแปลผิดด้วยแล้วแปลผิดด้วยนะฮะ
แปลงผิดด้วยนะฮะ ทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มทุกๆวันเสาร์
ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มหรือ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา
นะฮะเราวนยังวนประเด็นนี้กันอยู่นะฮะ
หรือ7ถึง 8 PM นี
นะฮะโอเค่ฮะเรามาคุยท่านผู้ชมคือเราจะได้มา Talkative กับเรื่องเกี่ยวกับดีไซน์และจะทำให้ท่านผู้ชมรู้เลยว่าโอ้โหดีไซน์เนี่ยไม่ได้เรื่องไกลตัว
ครับ ดีไซน์หรือการออกแบบนั่นเอ
ครับใกล้ตัวมาก
ง ออกแบบแอบบอก
ตายเลยนะเนี่ย นะฮะอย่างที่บอกเรามีทุกประเด็นนะผู้ชมที่จะมาพูดคุยตั้งแต่ไล่ถึงประเด็นในการตกแต่งหรืออะไรต่างๆและแล้วก็มาถึงวันนี้หัวข้อที่ผมชอบมากเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะมันใกล้ไงมันใกล้ใกล้เกี่ยวกับเรื่องประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความรักนี่ผมชอบมาก
ครับ ความรักโอ้โหช่วงเวลานี้ยังไม่ถึงวาเลนไทน์นะทำไมความรักมาแล้วล่ะฮะอาจารย์ก๊อฟ
มันเริ่มเบ่งบานครับพอมันใกล้ๆเริ่มปลายปีเอ๊ะก็ยังไม่ใกล้ปลายปีเท่าไหร่นะ <laughs> ผมนี่มั่ววันจริงๆนะต้องบอกท่านผู้ชมว่าวันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่น่ารักกันก็คือภาวะโลกเลิฟ
ครับ คือ โลกร้อนหรือเปล่าอาจารย์ก๊อฟ
เอาจริงฮะ ภาวะโลกร้อน
นี่คุณดูข่าวคุณเจนนี่มากไปหรือเปล่าเนี่ย
เห็นมีเนี่ย
มันท่าเธออะไรพวกนี้นะฮะเธอทำมันทุกบ้านทุกเมืองเลยนะฮะ
นะ คือท่านผู้ชมสังเกตกันว่าเอ๊ะเราก็ร้อนอยู่แล้วจะมาพูดอะไรกันอีกวะ
มันร้อนอยู่แล้ว
มันร้อนอยู่แล้ว
โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยร้อนมากเลยนะฮะ
แต่ว่าเริ่มมีข่าวนะฮะผมว่าเริ่มหนาหูนะ 5 ปีมานี้นะฮะเรื่องเกี่ยวกับโอ้โหน้ำแข็งขั้วโลกละลายหรืออะไรต่างๆ
ครับ โอ้โหเห็นหมีขั้วโลกนะฮะว่ายน้ำกันเต็มไปหมดเลยนะเพราะไม่มีน้ำแข็งให้เกาะไง
คือเขาอาจจะไปถ่ายตรงเกาะก็ได้ฮะแล้วมันอาจจะลงไปอยากว่ายน้ำหรือเปล่าอาจารย์แปงนะแต่สิ่งนี้เป็นเรื่องประเด็นที่ น่าสนใจ
ครับผม
และผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วบางท่านบางคนรู้สึกว่าโอ้ยไกลตัว ไกลตัว โลกจะร้อนไปก็ไม่เป็นไรหรอกก็ช่างมันแล้วกัน
มันยังไกลตัวอีกเลยฮะนี่ถ้าเปิดแอร์24องศาทุกวันนี่มันยังไกลตัวอีกแล้วฮะ
ฮะ นี่ไงท่านผู้ชมอาจารย์แป๋งพูดดีมากเพราะว่ามันกระทบเราเนี่ยไปจนถึงค่าไฟของเราแล้ว
ฮะ ทุกวันนี้ผมไม่ไหวเลยนะกลับบ้านนี่ต้องเปิดแอร์เลยนะเพราะมันอยู่ไม่ได้จริงๆนะฮะ
ใช่ฮะ นี่สิท่านผู้ชมเพราะอะไรอ่ะเพราะโลกเราร้อนขึ้นและตั้งคำถามกลับไปว่าอะไรทำให้โลกเราร้อนขึ้นอันนี้น่าสนใจ
ครับ
เราหรือเปล่าที่เขา
พระอาทิตย์หรือเปล่า
พระอาทิตย์นะฮะ
พระอาทิตย์แน่นอนเลยนะ
แต่อาจารย์แป๋งฮะเขามีมุมมองที่น่าสนใจเขาบอกว่าในรอบ100 ปีนี้เองนะ
ครับ
อุณหภูมิทั่วโลกนะสูงขึ้นกว่าพันปีที่แล้วมาก กำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าจริงๆเนี่ยโลกเราก็มีวิวัฒนาการใช่ไหมฮะทุกรอบหรืออะไรต่างๆมาเขาอุณหภูมิเนี่ยมันจะค่อยๆสูงขึ้นจากชั้นบรรยากาศที่ถูกทำลายหรืออะไรต่างๆแต่เขาพบมาว่า100 ปีนี้รุนแรงมาก
ถ้าอย่างนี้ผมว่า
รุนแรงแบบไม่น่าเชื่อ
สาเหตุนี่มันต้องมาจากพระอาทิตย์แน่นอน
ฮะไม่ใช่ฮะ
ยังดื้อด้านยังดื้อรั้นอยู่นะฮะแถไปเรื่อยๆนะฮะ
มาจากคน มาจากคนมาจากพวกเรา
ใช่แล้วครับจริงๆแล้วมาจากพวกเราจริงๆนะฮะ
มาจากบางทีความมักง่ายที่คิดว่ามันคงไม่เกี่ยวกับเราหรอกนะฮะมาจากการใช้ทางอุตสาหกรรมบางอย่างที่มีพวกโฟมมีอะไรต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้เยอะ
ครับ ครับ อย่างที่อาจารย์ก๊อฟบอกเนี่ยผมว่าตรงนี้มันมีเหตุผลที่มารองรับได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวในช่วง100
ครับ ครับ
ปีที่ผ่านมา
ครับ
ประชากรโลกเพิ่มขึ้นโดยตลอดนะฮะตรงนี้เทคโนโลยีวิวัฒนาการต่างๆอะไรต่างๆนี้เกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับแล้ว
ครับ ครับ ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนแล้วนะฮะมีผลนะคือมันมีทั้งผลดีและผลเสียไง
ครับ
และผลเสียที่เกิดขึ้นแน่นอนการเกิดรูโหว่ที่โอโซนในชั้นบรรยากาศ
ครับ
การเกิด Greenhouse Effect หรือสภาวะก๊าซเรือนกระจกตรงนี้
โอ้โห
ทำให้เกิดโลกร้อนอยู่ตลอดเวลา
ฟังมากันถึงตอนนี้ท่านผู้ชมทางบ้านก็บอกว่าไกลตัวประเด็นผมเริ่มสโคปเข้ามานะฮะประเด็นก็คือส่วนหนึ่งต้องบอกท่านผู้ชม
ใกล้ตัวแต่แบบเปิดแอร์ยิกเลยนะฮะ
เปิดแอร์ยิกเลยนะต้องบอกท่านผู้ชมว่าส่วนหนึ่งที่ทำลายชั้นบรรยากาศที่อาจารย์แปงเพิ่มบอกนะฮะแล้วก็ทำให้ชั้นบรรยากาศพวกนี้นะโอโซนต่างๆ
ครับ ครับ ครับผม
มันไม่มีต่อไปเนี่ยคือการเผาและทำลายขยะการเผาและทำลายขยะ
เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นผลร้ายมากเลยและนอกนี้ยังมีในเรื่องของการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงการใช้รถยนต์อะไรต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาอีกด้วย
ใช่ ครับ ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากชวนท่านผู้ชมมา Talkative กันเรื่องการรักษาไม่ให้เกิดโลกร้อนจนเกินไปด้วยการแปรรูปขยะกันดีกว่า โอ้โหตัวสั่นกันเลยนะ
โอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรา
ฮะ ครับ
นั่งอยู่ใน Scrap Lab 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 Lab
Scrap Lab คืออะไรฮะอาจารย์แปงฮะ
Scrap Lab คือห้องปฏิบัติการเรียนรู้ในการออกแบบการคืนชีวิตให้กับขยะใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ โอ้โหเรานะฮะใช้พื้นที่การถ่ายทำนะที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนว่า Scrap Lab เป็นพื้นที่ในการที่จะเอาขยะต่างๆที่คนอาจจะคิดว่าเอาไปทิ้งแล้วหรืออะไรแล้วต่างๆกลับมาหาคุณค่าใหม่อีกทีซึ่งน่าสนใจมาก
ใช่ครับ นี่คือการออกแบบการตกแต่งนะของบรรดา
ครับ
นักเรียนในชั้นเรียนนะของท่านอาจารย์สิงห์อินทรชูโตของเรานั่นเองนะครับตรงนี้
โอ้โห งานจากนักเรียนนะฮะมาขยายผลแล้วก็เกิดการตั้งคำถามว่าไอ้ของที่จะทิ้งแล้วใช้แล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องทิ้งหรือเปล่าหรือมันมีการแปรรูปมาให้เกิดการใช้งานใหม่ได้หรือเปล่าคือ
ครับ สิ่งของที่ท่านผู้ชมเห็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นของเหลือใช้
ฮะ ครับ ท่านผู้ชมคิดดูว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะไอ้นี่
ฮะ ไม่ได้ของใหม่นะฮะ
ไม่ใช่ของใหม่ท่านผู้ชมมันก็คืออดีตมันคือก็เป็นลังไม้เป็นอะไรต่างๆก็มาตอกมาทำอะไรต่าง
ครับ เศษไม้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็ท่านอาจารย์สิงห์ก็พาไปดูนะพานิสิตไปดูแล้วก็ดูว่าไอ้เศษวัสดุเหลือใช้ต่างๆนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยแกหันมาเล่นในเรื่องของขยะที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้น
ๆครับ ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย
เพราะมันมีจำนวนเยอะมาก
มันจำนวนเยอะท่านผู้ชมเพราะว่าบางทีเนี่ยนะเอาพูดกันง่ายๆอย่างโรงไม้เนี่ยโรงเลื่อยเนี่ยขี้เลื่อยเนี่ย
ครับ ครับ
หลายคนนะฮะเมื่อก่อนนะเขาไม่รู้จะเอาขี้เลื่อยไปทำไมแล้วจะเอาไปขนให้ใครหรืออะไรบางทีนะเผาทำลาย
ครับ
เผาซะอย่างนั้นหลายครั้ง
เกิดก๊าซพิษอีกแล้วนะครับหรือแม้แต่ตัวอย่างอันนี้นะท่านผู้ชมเห็น
ใช่ ครับ โอ้โหนี่ใกล้ตัวมากนะฮะ
นี่เศษแบบนี้นี่คือเป็นเศษกระจกที่เกิดขึ้นนะครับจากการตัดกระจกแล้วเหลือเป็นเศษๆอยู่
ครับ อ๋อ
แล้วไม่รู้จะเอาไปทำยังไงต่อได้นะครับ
คือส่วนใหญ่ก็จะทิ้งหรือว่าหลอมหรืออะไรต่างๆเขามาสร้างมูลค่านะ
นี่ ออกแบบใหม่ได้นะเป็นโคมไฟเป็นแก้วนะเป็นของประดับตกแต่งเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห ครับ ครับ เพราะฉะนั้นผมให้ข้อมูลอย่างหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ตกอกตกใจพร้อมๆกับผมเขาบอกว่ากรุงเทพมหานครนะฮะมีประชากรอยู่เป็นจำนวนมาก
ฮะ ฮะ
และบอกว่าขยะแต่ละวันนะฮะมีประมาณเฉพาะในกรุงเทพนะท่านผู้ชมนะ
ฮะ
9,200 ตัน
ฮะ นี่ผม รอตกใจอยู่เลยนะอาจารย์ครับ
ท่านผู้ชมฮะ ผมพูดตรงนะอุจจาระเล็ก ดังไปฮะอาจารย์แปง
ก็อาจารย์ก็บอกให้ตกใจอ่ะเตรียมตัวตกใจผมว่าตกใจเนี่ยฮะ
โอ้ อาจารย์แปงนี่ลูกสะดุ้งเยอะนะฮะ ก็คือ 9,200,000 กิโลกรัม
ทำไมมันเยอะมากมายขนาดนี้ฮะ
ทิ้งอะไรกันนักกันหนา
นั่นสิฮะ
นี่คือขยะในกรุงเทพแล้วเขาบอกนะฮะว่ามีแนวโน้มจะเพิ่มมากกว่านี้อีก
ครับ เอาแน่นอน แน่นอนไอ้เรื่องรถมันไม่มีอยู่แล้วคนเพิ่มมากขึ้นนะการบริโภคการใช้สอยอะไรต่างๆนี้มันเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ แต่ประเด็นที่ตามมาท่านผู้ชม
คืออะไรอีกฮะ
ลองคิดดูขยะเยอะเลยนะหรืออะไรต่างๆโอ้ที่ตกใจนะเขาบอกกันว่ากรุงเทพมหานครนะฮะต้องรับภาระค่าใช้จ่ายขยะกำจัดขยะนะฮะ
ผมต้องตกใจไหมอาจารย์ก็ ครับ ครับ
ปีละ 2,000 ล้านบาท
ฮะ
เป็นพวกขวัญอ่อนนะ
นี่มันใช้เงินภาษีของผมมากถึงขนาดนี้เลยนะฮะ
ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าปีละ 2,000 ล้านบาท 2,000 ล้านบาทอ่ะผมพูดจริงนะถ้าสมมติเราไปพัฒนาเรื่องการศึกษาทำโรงเรียนให้ดีขึ้นหรืออะไรโอ้โหจะได้กี่โรงเรียนนะ
โอ้ แล้วจริงๆแล้วนะวิธีการจัดการขยะในบ้านเรานะอาจารย์ก๊อฟวันนี้ผมมีโอกาสได้รู้มาเนี่ยนะฮะคือมันจริงมันมีอยู่ไม่กี่วิธีนะฮะ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
คือไอ้เผาเนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเกิดมลภาวะต่างๆนอกจากว่าเราจะมีกระบวนการเราอาจจะมีโรงงาน
ใช่ ใช่
เตาเผาขยะต่างๆซึ่งตรงนี้มันก็เป็นขยะที่มีการเลือกมาโดยเฉพาะเจาะจงแต่ว่าขยะทั่วไปเนี่ย
ใช่
มันทำโดยการฝังกลบเป็นหลัก
โอ้โหท่านผู้ชมลองคิดดูสิว่า
แล้วไอ้ขยะเนี่ยวันละกี่พันกี่ร้อยตันเนี่ย
แล้วจะไปหาที่ฝังที่ไหนล่ะ
มันจะไปฝังเนี่ยมันจะเกิดภูเขาขยะขึ้นอีกกี่ลูกในบ้านเรานะฮะ
สิ่งหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมลองคิดกันดูว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ย่อยสลายได้เราฝังกลบไปนะฮะเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายแต่
ครับ ครับ พวกขยะอินทรีย์พวกต่างๆเหล่านี้เศษอาหารเศษพืชพวกนี้อันนี้โอเคไม่เป็นไร
ใช่ แต่ว่าถุงพลาสติกขวดหรืออะไรต่างๆพวกนี้มันจะย่อยโอ้โหเป็นร้อยๆปีนะท่านผู้ชม
โอ้โห มันจะไปไหนฮะ ฝังเข้าไปนี่ขุดออกมานี่ยังเหมือนเดิมนะฮะบางทีนึกว่าเหมือนเป็นซากฟอสซิลนะฮะแต่ไม่ใช่นะฮะ
เหมือนเดิมฮะ ใช่ฮะ เพราะฉะนั้นเรากำลังจะมาพูดคุยว่าจริงๆแล้วในวิกฤตโลกร้อนไล่แต่โลกร้อนนะฮะปัญหาขยะต่างๆเราก็มีโอกาส
ครับผม อืม อ
ผมอยากชวนท่านผู้ชืมนะมาลองดูกันดีกว่าว่าไอ้ขยะที่ทิ้งแล้วเหล่านั้นนะฮะ
ม ครับ
เราจะกลับเอาขยะเหล่านั้นมาทำอะไรได้บ้าง
อืม อื
นี่เหมือนอย่างห้องนี้สแคปแลบทดลองวัสดุหลากหลายจริงๆนะ
ม อื มยังก็มองไปรอบๆนะฮะอย่าว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะนึกว่าเราเป็นขยะไปด้วยนะฮะไม่ใช่นะครับ
ครับ อ๋อจริงฮะไม่รวมพวกเรานะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นนะฮะก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเราจะต้องเริ่มที่ตัวเราใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าต่างๆมากยิ่งขึ้นแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่มากมายยิ่งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ที่เราจะคุยต่อในช่วงต่อไปเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมว่าโอ้โห
ครับ อืม ครับ อืม ครับ น่าสนใจ
มีมุมมองการเอาขยะนะฮะหรือว่าสิ่งที่เหลือใช้
ครับ
มาสร้างมูลค่าที่น่าสนใจมากพักกันสักครู่ครับ